ครึ่งแรกนี่ก็เอื่อยเหมือนกันนะฮะฝั่งเมืองทองนะครับโอกาสเข้าทำก็ไม่ค่อยเยอะนะครับมีก็ไม่คมนะครับทำให้แฟนๆก็บ่นเลยนะครับว่าแผนอะไรของโค้ชจีโน่เนี่ยนะฮะเกมนี้เนี่ยหลายคนก็เล่นดีเลยนะทั้งบดินทร์เควินวรชิตนะครับตัวสำรองอย่างโมต้าก็ลงมาสร้างจุดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับยิงประตูได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังเกม เอ ซี แอล สอง กันหน่อยนะครับก็เป็นสองตัวแทนจากไทยลีกนะครับไปที่คู่แรกก่อนครับเมืองทองนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ทำได้แค่เสมอกับเซลังงอทีมจากมาเลเซียนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนี้ไปเตะที่ราชมังนะเพราะว่าเมืองทองเนี่ยขอย้ายรังเหย้าไปใช้ที่นั่นนะครับซึ่งทำให้ ภาพที่ออกมาก็สนามมันหลงเหลงเลยนะครับแฟนบอลไม่ค่อยมีเลยนะครับแฟนบอลประมาณสักพันกว่าคนนั่นเองในเกมนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้สร้างความกดดันให้กับคู่แข่งเท่าไหร่เลยนะครับถ้าพูดถึงสนามที่มันใหญ่เกินไปอะนะฮะพูดถึงรูปเกมนะครับครึ่งแรกนี่ก็เอื่อยเหมือนกันนะฮะฝั่งเมืองทองนะครับโอกาสเข้าทำก็ไม่ค่อยเยอะนะครับมีก็ไม่คมนะครับทำให้แฟนๆก็บ่นเลยนะครับว่าแผนอะไรของโค้ชจีโน่เนี่ยนะฮะ ดูทรงบอลยังไม่ดีเท่าไหร่เลยนะครับ ครึ่งหลังนี่มาโดนนำก่อนเลยนะฮะกิติพงษ์เองก็โดนยิงแสกหน้านะครับปัดบอลไม่อยู่นะครับซึ่งก็ถือว่าช็อตนี้เข้าตาแฟนเมืองทองอีกแล้วนะครับก็โดนตำหนิไปนะครับแล้วก็มาพลาดอีกช็อตหนึ่งนะครับรับวืดจังหวะฟรีคิกนะครับแต่ยังดีที่จังหวะตรงนี้เนี่ย ทางเซลังงอเนี่ยล้ำหน้าไปแล้วนะครับนะฮะแม้ว่าจะยิงเข้าไปนะครับไม่งั้นนี่เป็นเรื่องแน่ๆนะครับช็อตนี้เข้าตาอีกหนึ่งช็อตนะครับ แต่ก็มาได้ปุรเชษนะครับตีเสมอนะฮะต่างฝ่ายก็ต่างเกือบได้นะครับหลังจากนั้นนะครับแต่ว่าก็จบที่ หนึ่งหนึ่ง แบ่งแต้มกันไปนะครับ หลังเกมนี้เนี่ยผมไปเช็คคอมเมนต์แฟนๆของกิเลนผยองนะครับก็บ่นกันเรื่องของวิธีการเล่นนะครับก็แปลว่าทางโค้ชจีโน่นี่สไตล์บอลยังไม่ถูกใจแฟนกิเลนเท่าไหร่เลยนะเวลานี้นะครับแฟนเราอยากจะให้ลุยใส่เลยวิ่งมันๆหน่อยนะครับเหมือนสมัยตอนที่โค้ชมิลอโจซิกคุมนะฮะคนที่โดนบ่นเยอะก็คือโรบักนะครับเล่นไม่ดีนะครับแฟนๆก็บอกว่าต่างชาติใช้ได้แค่คนเดียวนะที่เห็นเข้าตาอยู่ก็คืออาลีซิโซโก้นั่นเองนะครับ รวมไปถึงหลังเกมโค้ชจีโน่ก็ให้สัมภาษณ์แบบบ่นลูกทีมพอสมควรเลยนะครับเขาบอกว่าทีมเนี่ยได้ซ้อมสนามจริงแค่สามสิบนาทีเองเพราะว่าฝนตกหนักนะครับซึ่งก็เป็นการซ้อม Official Training หนึ่งวันนะครับ นะฮะแต่ปรากฏว่าฝนมันถล่มนะครับทำให้ก็ใช้สนามได้ไม่มากนะครับส่วนเกมครึ่งแรกเนี่ยทีมสร้างโอกาสได้หลายครั้งแต่ก็ทำไม่ได้นะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวถามไปถึงเรื่องของครึ่งแรกที่เห็นว่า โค้ชจีโน่เองก็สลับสับเปลี่ยนผู้เล่น เล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดนะครับโดยทางโค้ชจีโน่บอกว่าก็อาจจะใช่นะแต่หลังจากสิบห้านาทีก็มีการปรับให้ดีขึ้นนะแต่นักเตะหลายคนก็อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ทั้งกรวิทย์นะฮะ ฟิลิซิโอบราวน์นะครับซีโฟคคณะก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็บ่นๆบอกว่าวันนี้นักบอลจังหวะแรกจับบอลไม่ได้เลยนะครับถ้าลูกทีมเนี่ยจับบอลแรกได้ดีกว่านี้เนี่ยเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะดีกว่านี้ครับถือว่าเป็นงานออกสตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเมืองทองเพราะว่าเล่นในบ้านมันต้องสามคะแนนเท่านั้นนะครับแต่ปรากฏว่าแบ่งแต้ม ไปกับทางเซลังงอนะฮะโดยนัดที่สองสาย H นะครับเมืองทองจะบุกไปเยือนชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่เกาหลีใต้ในวันพฤหัสบดีที่สามตุลาคมนะครับอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับก็รอติดตามนะฮะ อ่ะไปต่อกันที่หนึ่งทีมนะครับการท่าเรือนะครับบุกไปอินโดนีเซียนะครับโอ้โหโชว์ฟอร์มอย่างสุดเลยนะครับบุกไปเอาชนะเปอร์ซิบบันดุงนะครับ ดีกรีแชมป์ลีกอินโดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ได้ประตูชัยนาทีบาปเลยนะครับนาทีที่แปดสิบเก้าจากวิเลนโมตานั่นเองนะฮะคือเกมนี้เนี่ยการท่าเรือก็รูปเกมดีกว่าเลยครับเหนือกว่ามากเลยนะฮะทั้งรูปแบบวิธีการนะครับเหมือนกับว่าฝั่งแชมป์ลีกอินโดเขาก็เหมือนเล่นกลัวๆเราด้วยนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับปกติจะดุกว่านี้นะฮะ ก็น่าจะได้ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับดุมบูย่านี่หม่งไปชนเสาชนคานนะครับโชคไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เกมนี้เนี่ยหลายคนก็เล่นดีเลยนะทั้งบดินทร์เควินวรชิตนะครับตัวสำรองอย่างโมต้าก็ลงมาสร้างจุดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับยิงประตูได้ด้วยนะครับ ส่วน Man of the Match นี่เป็น สุพนันนะครับวิ่งถึง สิบจุดแปด กิโลเมตรเลยนะครับในเกมนี้นะครับวิ่งมันมากก็เล่นดีเลยนะครับเจ๋งเลยนะฮะสำหรับภาพรวมของการท่าเรือในเกมนี้นะครับคว้าสามคะแนนในเกมยากนะครับในการบุกไป เอาชนะเปอร์ซิบบันดุงมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดหัวที่ดีของการท่าเรือใน เอ ซี แอล สอง นะครับส่วนโปรแกรมนัดต่อไปสามตุลาคมนะครับเปิดบ้านเจอกับทาง Lion City Sailor นะครับทีมจาก S League สิงคโปร์นะครับแต่ว่าการท่าเรือนี่ก็ไม่ได้ใช้ที่ Pat Stadium นะครับจะไปเตะที่ บี จี Stadium นะครับเตะเวลาทุ่มหนึ่งนะครับก็มีลุ้นยาวๆเลยสำหรับการท่าเรือนะครับถ้าเล่นทรงแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะก็ถ้ารักษามาตรฐานนะครับก็มีโอกาสเข้ารอบลึกได้ครับก็รอติดตามนะครับอ่านั่นคือประเด็นที่ผมมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ